กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนคือว่าวันนี้ผมจะพามาดูทุกคนวิธีการไล่น้ำมันเบรกของที่อู่เราผมทุกคนนี่ น้ำมันเบรกเราจะใช้เติมอย่างนี้นะผมทุกคนเราไม่ได้เหยียบไล่น้ำมันเบรกเหมือนแต่ก่อนแล้วผมทุกคนเราจะใช้ระบบการดูดนะผมทุกคนคือว่าดูดน้ำมันจากข้างบนลงไปข้างล่างแล้วก็ดูดน้ำมันเก่าออกมาจากตัวรถนะผมทุกคนเนี่ยดู ตอนนี้สมิธก็กำลังเนี่ยกำลังดูดอยู่ เนี่ยสมิธกำลังดูดเราจะใช้กระป๋องดูดนะ เนี่ยทุกคนน้ำมันน้ำมันมันก็จะลงไปในท่อนะผมทุกคนแล้วก็น้ำมันเก่าก็จะออกมาอยู่ตรงนี้นะผมทุกคนดู เนี่ยกระป๋องน้ำมันเบรกนะเนี่ยน้ำมันเก่าก็จะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยสมิธเนี่ย เนี่ยผมทุกคนคือว่าการไล่น้ำมันเบรกที่ถูกต้องเลยผมทุกคน กับเอลพาสามศูนย์นะผมทุกคน อันนี้ผมพาทุกคนมาดูงานนะครับผม มาดูเล็กๆน้อยๆอัปเดตนะผมทุกคนนี่ นี่แบงค์สว่างสดาทำงานใส่โชว์ครับผมทุกคนนี่ดูเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่เราก็กำลังต่อเกียร์ผมทุกคนคันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เต็มระบบเลยนะผมทุกคนน้ำมันเกียร์คันนี้ได้ทำการเปิดอ่างเปลี่ยนกรองเปลี่ยนโปรแกรมอะไรหมดเลยนะแต่กรองน้ำมันเกียร์เราได้เอาไปเก็บไว้ที่ อ่างแล้วผมทุกคนกรองเราก็จะใช้ของแท้ของศูนย์เลยนะผมทุกคนนี่ของแท้นะผมทุกคนกรองเราต้องใช้ของแท้เท่านั้นครับผมทุกคน